สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวันเพ็ญธนสูตรชาวบ้านชุมชนบ้านหมอนสนหมู่9ตำบลธาตุอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย แต่ก่อนถนนเส้นนี้เดินทางลำบากมาก ดีใจที่นปค23มาช่วยเหลือถนนเส้นนี้ได้เดินทางได้สะดวก
แต่ก่อนเส้นทางนี้ไปกรีดยางไปไร่ไปนาจะเป็นทางขรุขระเวลาเดินทางตอนกลางคืนก็ลำบาก พอได้ถนนเส้นนี้ก็คือว่าขับสบายแล้วก็ รู้สึกว่าปลอดภัยมากค่ะ เวลาขี่ขับไปกรีดยางตอนกลางคืนก็
สะดวก
ไม่ระแวงแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะตกหลุมตกบ่อนะคะ ยังไงก็จะไม่ลืมโครงการดีๆของท่าน แล้วก็ขอให้ท่านอย่าลืมโครงการดีๆมาให้พวกเราอีกนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ